จะเป็นชูรูตของ การเกิดตัสดีก สามตัวนี้นะ จะเป็นชูรูต ของการ เกิดตัสดีก ของการเกิดตัสดีก โอเคนะ อันนี้คือ แนวคิดของ ฮุกามะ แต่ว่า ซึ่งอะไรซึ่งก็คือตัสดีกนั้น บาซีต ตัสดีกนั้นบาซีต แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแนวคิดของ อีกส่วนหนึ่ง สมมติ การคอกไว้ก่อน สามตัวเนี้ย สามตัวนี้เหมือนกันนะ จะเป็น เป็นอะไรดีอะ เป็นอัจซะ หรือ อัรคาน ของการเกิด ตัสดีก ซึ่งแนวคิดนี้ เป็นแนวคิดของ มุตะอัคคิรี เอลมานาติกะห์ ซึ่งก็คือนัก ตรรกวิทยายุคหลัง นะ ซึ่งก็คืออัตบะ อัลอิมาม อัลรอซี รอฮิมะฮุลลอฮ์ อัตบะอัลอิมามอัลรอซีซึ่งมองว่าตัสดีกนั้น เป็นมุรักกับ เห็นนะสามตัวนะ สามตัวคือมะฮกูมอะลัยฮิ มะฮกูมบิฮิ แล้วก็นิสบะห์ สามตัวนี้ทำให้เกิด ในแนวคิดที่หนึ่ง คือมันเป็นชูรูตและทำให้เกิดตัสดีก เข้าใจคำว่าเดี๋ยวก่อน อีกแนวคิดหนึ่งแนวคิดที่สองมันเป็นอัจซะมันเป็นส่วนประกอบของตัสดีก นึกถึง ไออะไรนะ ชูรูดกับรุกลเข้าใจใช่ไหมมันไม่เหมือนกัน อย่างชูรูดของการละหมาดก็คือเป็นการกระทำที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของตัวการละหมาดเลยนะชูรูดเนี่ย ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของตัวการละหมาด ก็จะเป็นเรื่อง การหันไปทางกิบลัตใช่ไหมตอฮาเราะห์ของ สถานที่ตัวเสื้อผ้าใช่ไหมก็จะเป็นเรื่องพวกนั้นอันนี้คือชูรูด <coughs> ในขณะที่ข้อ2กลุ่มที่2มองว่าเป็นรุกลก็คือเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหม ถ้าเป็นเรื่องละหมาดก็คือการตักเบตการอ่านฟาติฮะห์การยืนการอะไรพวกนี้นั่นคือรุกล ของการละหมาดเช่นเดียวกัน จะตีเป็นชูรูดของตัสดีกหรือจะเป็นรุกลของตัสดีก ก็จะมี2มัซฮับใหญ่ๆแบบนี้แหละ โอเคนะเพราะนั้นตามแนวคิดที่1เนี่ยลองดูแนวคิดที่1แนวคิดที่1เนี่ยตีว่าเป็นชูรูดพอมีชูรูดปุ๊บ มีการอิซอานใช่ไหม มีการสมมติตรงนี้เกิดอิซอาน ใช่ไหมเกิดอิซอานปุ๊บมันก็นำไปสู่ตัสดีกปั๊บ ซึ่งตัสดีกเนี่ยเป็นตัวเดียว เป็นตัวเดียวๆเชิงเดียวก็คือบาซีตที่มันเกิดขึ้น ใช่ไหมแต่ในมุมของ อีกฝั่งหนึ่งอีกมัซฮับหนึ่ง <coughs> อีกมัซฮับหนึ่งเขามองว่า ไอตัวตัสดีกเนี่ยมันประกอบไปด้วยหลายอย่างด้วยกัน ใช่ไหม มันประกอบไปด้วยหลายอย่างด้วยกันมี1มี2มี3ว่ากันไป นะซึ่งทั้งหมดนี้ มันมาประกอบใช่ไหมถ้าเราขีดเป็นส่วนประกอบที่1ที่2ที่3ที่4อย่างเงี้ย มี มะฮกูมอะลัยมีมะฮกูม บิฮีมีนิสบะห์ แล้วก็มีฮุกมสมมุติ ใช่ไหม ก็จะกลายเป็นส่วนประกอบที่ทำให้เกิดตัสดีก ขึ้นมา ก็จะเกิดเป็นตัสดีกขึ้นมาซึ่งเป็นตัสดีกที่ถูกประกอบขึ้นคือมันเป็นมุรักกับ เป็นมุรักกับ โอเคกลับไปดูหนังสือนะครับ ดูดิเห็นไหมไม่ไปไหนเลยเนี่ย คือถ้าเราเน้นความเข้าใจนะมันก็ต้องอธิบายแบบเนี้ยแล้วมันก็จะใช้เวลานานเพราะนั้นไอการมาอธิบายแบบทั้งเล่มนี่คือ ภายในเวลาเดือนเดียวเนี่ยคือมันเป็นไปไม่ได้เลยนะมุสตะฮีล ถึงไหนแล้วล่ะฟัตตัศดีกอะลาตะรีฟิฮิฮุวัลฮุกมุ ฟะกัต กะมาฮุวมัซฮับุลฮุกะมะฟะยะกูนุบะซีตันลากินยุชตะรตุฟีวุจูดิฮิซะลาสตะศวุรอตตรงนี้เรารู้แล้วใช่ไหมตะศวุริลมะฮกูมอะลัยฮิวะตะศวุริลมะฮกูมบิฮิวะตะศวุรินนิสบะติลฮุกมียะ ทีนี้วะอินนามากุลนาอัลอิดราก อะลัลวัจฮิลมัซกูรฮุวัลฮุกม ที่เราบอกว่าไอ้การรับรู้ดังกล่าวนั้นเป็นฮุกม นะ นี่คือเขายังไม่ได้พูดถึงมัซฮับอื่นนะเขาพูดถึงมัซฮับฮุกามะมัซฮับเดียวเพราะอะไรเพราะว่าอัตตัฟตาซานีให้ตารีฟไว้ ตามมัซฮับของฮุกามะ ตามมัซฮับของฮุกามะ โอเคนะ ไหนแล้วล่ะละสายตาหน่อยหายไปเลยเนี่ย وإنما قلنا الإدراك على الوجه المذكور هو الحكم لأن الحكم على ما ذكره القوم هو إدراك أن النسبة واقعة أو ليست بواقعة เพราะ ฮุกม ตามที่ พวก นักตรรกะเขาพูดกันเนี่ย ตัวฮุกมเนี่ยมันคืออิดรอก มันคือการรับรู้ว่าอันนันนิสบะไอ้เจ้านิสบะเนี่ยมันวากิอะห์ ที่เมื่อกี้เราใช้คำว่าวูกัวใช่ไหมก็คือคำเดียวกันใช่ไหม ว่านิสบะนั้นมันเกิด คือมันเป็นจริงมันเป็นตามนั้นนิสบะนั้นวากิอะห์เอาไลซัตบิวากิอะห์ ใช่ไหม การที่ รับรู้ว่านิสบะเป็นไปอย่างนั้นในกอหล่อนิสบะเกิด นะ หรือ ในกอไม่หล่อสมมติ นิสบะความไม่หล่อสู่ในกอใช่ไหม จะ การรับรู้ว่านิสบะเกิด หรือนิสบะไม่เกิดก็ตามมันคือฮุกม มันคือฮุกม มันคือการตัดสิน วะลาชักกะ และชัดเจนว่าอันนะมันอัดรกันนิสบะตัลอีจาบียะอะลาวะจฮินยุตลักอะลัยฮิสมิตตัสลีม การที่บุคคล รับรู้นิสบะในการยืนยัน มันมีนิสบะห์ในเชิงยืนยันกับนิสบะห์ในเชิงปฏิเสธใช่ป่ะนิสบะห์ในการยืนยันคือมีการพาดพิงในเชิงยืนยันกับพาดพิงในเชิงปฏิเสธในกอหล่อกับในกอไม่หล่อใช่ไหม เขาบอกว่าชัดเจนว่าใครก็ตามที่รับรู้นิสบะห์แบบยืนยัน นะ รับรู้นิสบะห์นั้นๆในแบบอาลาวะชินยุตละกาอะลัยฮิสมุตตัสลีมในแบบที่สามารถเรียกได้ว่าเนี่ยคือการยอมรับ ฟะกอดอัดรอกะอันนะฮาวากิอะห์ก็เท่ากับว่าเขารับรู้ว่าไอ้เจ้านิสบะห์เนี่ย จริง วากิอะห์ จริงนายกอหล่อ มีคนพูดมีคนเขียนอยู่บนกระดานว่านายกอหล่อ เรารับรู้นายกอเรารับรู้หล่อและเรารับรู้นิสบะห์ ความหล่อให้กับนายกอ ประเด็นก็คือว่าเราโอเค เชื่อ โอนอ่อนยอมรับต่อนิสบะห์นั้นหรือไม่ถ้ายอมรับหันไปดูในกอมันหล่อจริงนั่นคือเรายอมรับว่านิสบะห์นี้วากิอะห์ เป็นจริง นะ เพราะฉะนั้นเขากำลังจะบอกว่าในเมื่อยอมรับว่านิสบะห์นั้นวากิอะห์หรือเกรวากิอะห์ก็แล้วแต่มันคือฮุกม มันคือฮุกมเขาก็เพียงแค่ต้องการอธิบายว่าไอการรับรู้แบบนี้เนี่ยมันถือเป็นการฮุกม วะลัมมา กานะมุฮัศศลุมาซักระฮุลกอมราจิอันอิลัลอิซอานอับบรอันฮุลมุศอนนิฟ เห็นไหมอัลมุศอนนิฟบิลอิซอานอิคติซารอนเพราะฉะนั้นในเมื่อข้อสรุปผมแปลคร่าวๆเลยนะในเมื่อข้อสรุปที่บรรดานักมันติกได้พูดเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ย้อนกลับไปหาเรื่องของการยอมรับหรือไม่ยอมรับ มุซันนิฟเลยใช้คำว่าอิซานก็คือเรื่องการยอมรับไม่ได้ใช้คำว่าฮุกม ไม่ได้ใช้คำว่าฮุกมไม่ได้ใช้คำว่าอิดรอกไม่ได้ใช้คำว่ารับรู้อะไรใช้คำว่าอิซานเลยก็คือยอมรับ ที่ใช้คำนี้นั้นถือเป็นการใช้ โดย เป็นข้อสรุปย่นย่อนะไม่ต้องเอ่ยคำไหนเยอะแยะมากมายอิคติซารันฟิลอิบาเราะห์พูดย่อๆวะอิสบาตัน ลิลฟัรกบัยนะอิดรากินนิสบะอัลลซีฮุวะ และจุดนี้สำคัญขีดไว้นิดหนึ่งก็คือ เขากำลังจะบอกว่าคำนี้ของอัตตัฟตาซานีเนี่ยเป็นการอิสบาตอย่างหนึ่งอิสบาตอะไรอิสบาตอัลฟัรกข้อแตกต่างระหว่าง1อิดรอกินนิสบะ ใส่เลข1เอาไว้ ความแตกต่างระหว่างฝ่ายที่1คืออิดรอกินนิสบะคือการรับรู้นิสบะเฉพาะแค่การรับรู้นิสบะอัลลซีฮุวมินกะบีลิตตะศอวุรซึ่งนับว่ามันเป็นตะศอวุรแบบหนึ่ง กับ 2 ใส่เลข2เอาไว้ก็คือวะบัยนะอิซอานินนิสบะห์ คือการยอมรับนิสบะห์นั้น อัลลซีฮุวมินกอบีลิตตัศดีกซึ่งมันเป็นตัสดีก เขาบอกมันต่างกัน การใช้คำว่าอิซานของอัตตัฟตาซานี เป็นการใช้ที่บิเอาดะฮวะจฮินวะเอาจซิฮีเป็นการใช้ที่ชัดมากและก็สั้นมากด้วยเช่นเดียวกันก็คือเป็นการใช้คำอย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะเพราะ เขากำลังบอกว่า อัตตัฟตาซานีใช้คำสั้นๆแต่ภายใต้คำสั้นๆนั้นมันบ่งบอกถึงความแตกต่างระหว่างสองกรณีคือ1ที่ให้ใส่เลขไว้ก็คืออิดรอกินนิสบะห์การรับรู้นิสบะห์ รับรู้ กับเชื่อในนิสบะห์ก็คือ2เชื่อในนิสบะห์เขาบอกเป็นคนละอย่างกัน การรับรู้นิสบะห์ถือเป็นตะซอวุร อย่างที่เรานับให้ฟังเมื่อตะกี้นี้จำได้ป่ะว่า เรานับว่าตะซอวุร คำว่าไซดุนกออิมุนเนี่ย การรับรู้เซดคือ1ตะซอวุรรับรู้กออิมคือ1ตะซอวุรนับเป็น2การรับรู้นิสบะห์กิยามอิลาไซด การรับรู้นิสบะห์นี้คืออีก1ตะซอวุรนับเป็นทั้งหมด3ตะซอวุร แต่3ตะซอวุรนี้ยังไม่ได้เกิดอะไรถ้าเราไม่ได้อิซอานต่อนิสบะห์ ซึ่งก็คือตะซอวุรที่3ตะซอวุรที่3เนี่ยกลายเป็นว่าตะซอวุรที่3เนี่ยผมเขียนต่อจากนี้เลยก็แล้วกันนะ ตะซอวุรที่3เนี่ย มันเป็นตะซอวุร อันนิสบะห์ บวกด้วยอิซอาน บวกด้วยอิซอาน เท่ากับ ตัสดีกจะเกิด คือเขากำลังจะบอกว่าตะซอวุรินนิสบะห์ก็เรื่องหนึ่ง ใช่ไหมอิซอานให้กับนิสบะห์ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะไอ้นี่คือ A ไอ้นี่คือ B คนละอย่างกัน แต่ต้องมีทั้งคู่ถึงจะเกิดตัสดีก ต้องมีทั้งคู่ถึงจะเกิดตัสดีก ซึ่งสำหรับในมุมอัตตัฟตาซานีและบรรดาฮุกามะ ตะซอวุรุนนิสบะห์ถือเป็น ชูรูต ชอรต ของการเกิด ตัสดีก เห็นนะเขาบอกว่ามันคนละอย่างกันซึ่งความจริงแล้วจะว่าไปนะอันนี้ก็ไม่ได้ชัดนะไม่ได้ถูก 100% คือไอตัวอิซานเนี่ยอิซานให้กับนิสบะเนี่ย มันคือผลลัพธ์ มันคือผลลัพธ์มันก็คือตัวตัสดีกนี่แหละ เพราะนั้นไม่ใช่เป็นสมการขนาดนี้หรอก คือเขากำลังจะบอกว่าตะซอวุรนิสบะก็เรื่องนึงเพียงแค่เอานิสบะเอาความเชื่อมโยงเข้ามาอยู่ในหัว อ๋อรับรู้แล้วผมรับรู้แล้วแต่ผมเห็นด้วยไหมอีกเรื่องนึงใช่ไหมเมื่อเรารู้ว่านิสบะนี้มันวากิอะห์ นั่นคืออิซาน นั่นคืออิซาน ซึ่งกระบวนการนี้เมื่อเกิดอิซานนั่นก็คือตัสดีก นะ หมดหน้ายังเนี่ยมินกบีลตัสดีกบิเอาฎะฮวะจฮินวะเอาจซิฮิฟะอินนะอิดรากันนิสบะเพราะการรับรู้นิสบะนั้นอะลาวะชินยุตลักอะลัยฮิสมุตตัสลีมสองบรรทัดสุดท้ายแล้วนะ วะอิดรากินนิสบะฟะกัด ลาอะลาฮาซัลวะชมุตะกายิรอนเนี่ย เพราะการรับรู้นิสบะ ในแบบยอมรับ นะและการยอมรับนิสบะเฉยๆฟะกอด ก็คือโดยที่ไม่มีอารมณ์ของการยอมรับใดๆ มุตะกอยิรอนมันไม่ได้เหมือนกันซียามาฟิลจุมละติลคบาริยะติลมัชกูกะ จะเห็นชัดเลยในกรณีที่เป็นจุมละคบาริยะมัชกูกะ ก็คือเป็นประโยคบอกเล่าที่ผู้ฟังยังไม่แน่ใจต่อความจริงเท็จของประโยค นี่คือจุมละคบาริยะมัชกูกะ ในกอหล่อนี่แหละ สมมุติมาไม่หล่อเฉยๆก็ได้สมมุติว่ามีคนเขียนว่าในกอหล่อ หล่อลากดินใช่ไหมเขาใช้คำว่าอะไรหล่อลากดินสวยลากไส้ใช่ไหม ในกอเนี่ยหล่อลากดิน คือพอเวลาเรามองในกอมันก็หน้าตามันก็พอไปวัดไปวาได้ใช่ไหม แม่แต่ว่าจะบอกว่าลากดินนี่ขอกูคิดดูก่อนได้ไหม ไม่แน่ใจนี่คือคาบารียะมัชกูกะคือมันก็โอเคอะแต่ว่าโอ้โหหล่อลากดินไม่น่าใช่นะนี่คือเราไม่ได้โอนอ่อนต่อนิสบานั้นนะเราไม่ได้โอนอ่อนต่อข้อสรุปนี้ว่านายกเนี่ยหล่อลากดิน เราก็ว่าว่าหน้าตามันก็พอไปวัดไปวาได้ไอ้เราเนี่ยหล่อกว่าอีกนะไอ้เราเนี่ยแหละที่ลากดินมันน่ะไม่ลากดินหรอกไอ้เราเนี่ยแหละลากดินก็ว่ากันไปนี่คือเรามีชัก มีข้อสงสัยไม่ได้อิซอานต่อนิสบะ ฟะอินนัลมุฆายะเราะฮุนะ บะลกัตมับละกัลวุฎูเขาบอกว่าในเคสของ จุมละคาบารียะมัชกูกะเนี่ยมันจะแบ่งแยกระหว่าง ตะซอวุรนิสบะห์เฉยๆ กับตะซอวุรนิสบะห์ พร้อมกับ อิซอาน ด้วย อย่างชัดเจน เพราะจุมละคอบารียะห์มัชกูกะห์ คุณมีตะซอวุรต่อนิสบะห์ แต่คุณไม่มีอิซอาน นี่คือประเด็นของเขา เขาบอกว่า ถ้าเรายกตัวอย่างกรณีแบ่งแยกระหว่างตะซอวุรนิสบะห์เฉยๆกับตะซอวุรนิสบะห์มะอัลอิซอาน ให้มันแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนก็ต้องเอาเคสนี้มาเป็นตัวอย่างเพื่อให้เห็นถึงความ แตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างสองฝั่ง เขาบอกว่าฟะอินนัลมุฆอยะเราะตะฮุนาบะละกัตมับละกัลมุฎัวเขาบอกว่าความต่างตรงนี้ชัดเจนมากลิวูจูดอิดรอกอันนิสบะห์เพราะมันมีอิดรอกนิสบะห์ ลิวูจูดอิดรอกินนิสบะฟีฮาดูนอิซอานิฮาเพราะว่าจุมละคอบรียะห์มัชกูกานั้นมีอิดรอกนิสบะห์โดยไม่มีอิซอานไม่มีอิซอานร่วมด้วยหล่อลากดินเรายังสงสัยเราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับหล่อลากดินใช่ไหมอิดิชชักฟินนิสบะห์เพราะคนที่รับรู้นิสบะห์แหละแต่ยังสงสัยยังเคลือบแคลงยังไม่โอเคยังไม่เห็นด้วยกับมันเนี่ยมุตะรัดดิดุนบัยนะวุกูอิฮาวัลลาวุกูอิฮา ยังไม่แน่ใจยังลังเลระหว่างว่ามันจะจริงหรือมันจะเท็จมันจะเกิดวุกัวหรือลาวุกัวก็คือไม่เกิด มันหล่อลากดินหรือมันไม่ลากดินกันแน่ ใช่ไหม ฟะกัดฮะซอละละฮูอิดรอกุนนิสบะกัตอัน สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่กำลังไม่แน่ใจตรงนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันมีอิดรอกนิสบะแน่นอนเรารับรู้นิสบะเข้ามาอยู่ในหัวแน่นอน ใช่ไหมลากินแต่ที่ไม่มีลัมยะซุลละฮูอิซานก็คืออิซาน ที่ไม่มีคืออิซาน นะเขาบอกว่ากรณีของตะซอวุรเฉยๆกับตะซอวุรโดยมีอิซานจะเป็นคนละอย่างซึ่งการเกิดตัสดีก จำเป็นจะต้องมีอิซานนั่นคือ point ของเขา วะอินดะมุตะอัคคิริลมันติกียีนอันนี้คืออีกมัซฮับหนึ่งละ เมื่อกี้เราบอกว่ามัซฮับแรกก็คือมัซฮับฮุกามะฮุกามะมองว่า ตัสดีกนั้นบาซีตใช่ไหมเป็นสิ่งเชิงเดี่ยวไม่มีส่วนประกอบ ในขณะที่ อันนี้คืออีกมัซฮับหนึ่งวะอินดะมุตะอัคคิริลมันติกียีนนะย้ำของมันติกีมันติกีคือนักมันติก ใช่ไหมนักมันติกเนี่ย ทำย้ำได้สองอย่างคือมันติกียีนกับมานาติกะ มานาติกะ นะ โอเคเขาบอกว่าสำหรับนักมันติก สมัยหลังนั้นอันนัตตัสดีกไอตัวตัสดีกเนี่ยมูรักกับใช่ไหมเป็นสิ่งเชิงซ้อน คือมีส่วนประกอบ วัลฮุกมุอิมมาอิดรากเอาฟิอล ซึ่งไอตัวฮุกมเนี่ย ไอตัวฮุกมก็คือการรับรู้ว่านิสบะห์เนี่ยมันวากิอะ หรือเกรวากิอะ ซึ่งนี่คือตัวฮุกม เขาบอกว่าวัลฮุกมุอิมมาอิดรากุนเอาฟิอลุน ไอตัวฮุกมเนี่ย สำหรับฝ่ายนี้นะฝ่ายแรกตัดทิ้งไปแล้วนะ ฝ่ายที่สองเนี่ยกำลังบอกว่าฮุกมเนี่ย เดี๋ยวก่อนฝ่ายที่สองกำลังบอกว่าตัสดีกเป็นมุรักกับ โอเค แล้วเป็นมุรักกับเนี่ย ซึ่งไอฮุกมว่านิสบานั้นวากิอะหรือเกรวากิอะเนี่ย ไอขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยไอขั้นตอนที่จะชี้ว่า ตัสดีกเกิดขึ้นเป็นตัวเป็นตนสำเร็จนะคือมันมีตะซอวุรมะฮกูมแล้วตะซอวุรมะฮกูมอาลีแล้วตะซอวุรมะฮกูมบิฮีแล้วตะซอวุรนิสบาแล้วเนี่ย3แล้วเนี่ย มันต้องมีข้อ4ด้วย ก็คือขั้นตอนของฮุกม ใช่ไหมมันก็จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้เกิดตัสดีกขึ้นมา ทีนี้ เขาบอกว่าในกลุ่มที่2เนี่ยที่บอกว่าตัสดีกเป็นมุรักกับเนี่ย ชี้ไม่เหมือนกันชี้ว่าไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยไอ้จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเนี่ย บางคนบอกเป็นอิดรอก จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเนี่ยเขาพูดเหมือนกันนะว่าคือฮุกมโอเค ฝ่ายที่2พูดเหมือนกันคนที่อยู่กลุ่มที่2พูดเหมือนกันหมดเลยว่ามันคือฮุกมแต่ฮุกมเนี่ยตีความไม่เหมือนกันว่าไอ้ฮุกมเนี่ยมันคืออะไรไอ้จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเนี่ย บางคนบอกมันคืออิดรอก บางคนบอกว่ามันคือเฟีย ไม่เหมือนกันอิดรอกกับเฟียไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่ามันคือการรับรู้อย่างหนึ่ง มันเป็นการรับรู้ที่4หลังจากรับรู้1คือตะซอวุรมะฮกูมอาลี2มะฮกูมบิฮี3นิสบะแล้วก็4คือฮุกมฮุกมนี่คืออิดรอกอย่างหนึ่ง อิดรอกว่านิสบะนั้นวากิอะหรือเกรวากิอะเขาบอกเป็นอิดรอก แต่อีกฝ่ายหนึ่งของกลุ่มที่2บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่อิดรอกมันเป็นเฟีย มันเป็นเฟีย มันคือการกระทำ อย่างหนึ่ง พักก่อนดีกว่านะตัด จบ เทปแรกก่อนนะครับเพราะว่าต่อไปเดี๋ยวก็จะไปอีกว่าอิดรอกเดี๋ยวผมดูก่อนนิดนึงนะ ตัดดีกว่าตัดจบก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยว ต่อกันในคราวต่อไปเขาจะมาอธิบายต่อว่าหลังจากฮุกมถ้าเราตีเป็นอิดรอก นะแนวคิดนะ ให้มีชะญะเราะห์ มีผังอยู่ในหัวนะ มีผังอยู่ในหัวนะว่ากลุ่มแรกเป็นอย่างนี้นะ และนี่คือเรากำลังพูดถึงกลุ่มที่2และการตีความและการตักยีฟคือการวางผัง วางพิมพ์เขียวของมัสอะละห์คือแต่ละ กลุ่มแนวความคิดเนี่ยเขาจะวางผังกลไกของมัสอะละห์ในมุมมองเขา นะ ในมุมของฮุกามะวางไว้แล้วในมุมของ มุตะอัคคิรีอิลมานาติกะก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็จะอธิบาย ไม่เหมือนกันมีความมองเห็นไม่เหมือนกันในกลุ่มด้วยหลังจากที่เขาพูดตรงกันว่าตัสดีกเป็นมุรักกับ แต่ว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายนั้นจะเป็น อิดรอกหรือจะเป็นเฟีย นะซึ่งโครงสร้างของการ วางพิมพ์เขียวก็จะไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาสานต่อนะวัลลอฮุตะอาลาอาลัมศ็อลลัลลอฮุอะลานบีลคาตัมุสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์